สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ สาวๆ แต่ละคนล้วนมีบุคลิกลักษณะนิสัย และความชอบที่แตกต่างกัน บางคนเป็นสาวหวาน ชอบความมุ้งมิ้ง บางคนเป็นสาวเปรี้ยว ชอบความโฉบเฉี่ยว หรือบางคนก็อาจจะเป็นสาวมั่น พกพาความมั่นใจมาเต็มกระเป๋า ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู เจ็ด สไตล์ความรักแบบสาวมั่น ที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่น่าเบื่อแน่นอน ความรักในมุมมองของเราสาวมั่น มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่ง ไม่ทิ้งความเป็นตัวเอง แม้จะมีความรักมีใครสักคนเข้ามาทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวย แต่สาวมั่น เธอก็จะไม่มีวันหันหลังให้กับความเป็นตัวเอง พวกเธอยังคงเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆ หรือไปเข้ายิมออกกำลังกายอย่างหนักแบบที่เคยทำมา นั่นเพราะพวกเธอมองว่าในความสัมพันธ์ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการคบกันแล้วได้เป็นตัวของตัวเองทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่เธอไม่รักคุณนะครับ เธอแค่ชอบความรักแบบที่สบายๆ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายก็เท่านั้นเองครับ ข้อที่สอง ไม่ตามติด เหตุผลเดียวที่พวกเธอไม่ถามซักไซ้ไล่เรียงให้วุ่นวาย เวลาที่คุณผู้ชายออกไปไหน ไม่ใช่เพราะเธอไม่ห่วงหรือไม่สนใจนะครับ แต่เป็นเพราะเธอเชื่อใจและมั่นใจในตัวคุณ มากพอๆกับที่มั่นใจในตัวเอง พวกเธอจะไม่มาตามติดชีวิต หรือสิงร่างคุณเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรอกนะครับ แล้วคุณก็ห้ามมาเกาะติดชีวิตของเธอด้วยเช่นกัน รักกันบนความเชื่อใจแบบนี้แหละ มุมมองความรักสไตล์สาวมั่นครับ ข้อที่สาม มีอะไรพูดกันตรงๆ ไม่ต้องห่วงว่าเวลาเธองอนหรือไม่พอใจอะไร เธอจะไม่ยอมบอก ปล่อยให้หนุ่มๆไปงมเข็มในมหาสมุทรเอาเองหรอกครับ เพราะเหล่าสาวมั่น เธอชัดเจนกับคุณแทบทุกเรื่อง รวมถึงเวลาที่เธออยากรู้ว่าคุณคิดจริงจังกับเธอมากแค่ไหน เธอก็จะถามคุณออกมาตรงๆด้วยเช่นกันครับ ข้อที่สี่ ไม่หึงหวงจนเกินไป เหตุผลสั้นๆสำหรับเรื่องนี้ก็คือ เธอเข้าใจว่าการมีเพื่อนต่างเพศเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ เพราะคงเป็นไปได้ยากที่คนคนหนึ่งจะรู้จักหรือพูดคุยแค่กับคนเพศเดียวกัน อย่างน้อยๆ ก็ต้องเคยพูดคุยกับเพื่อนต่างเพศบ้างล่ะ ดังนั้นถ้าไม่ใช่พฤติกรรมที่ล้ำเส้นจนเกินพอดีแล้วแล้วก็เหล่าสาวมั่นจะไม่ออกอาการหึงหวงให้เสียสุขภาพจิตเลยครับ ข้อที่ห้า ไม่กลัวที่จะเปลี่ยนแปลง เมื่อใดก็ตามที่เธอรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ช่างไม่ปลอดภัยกับร่างกายและจิตใจของเธอ สาวมั่นจะไม่รีรอที่จะถอยออกมาจากตรงนั้น เพราะพวกเธอมองว่าเราไม่ควรเสียเวลาอยู่กับคนที่ไม่สามารถทำให้รู้สึกอบอุ่นหัวใจ หรือทำให้เธอเชื่อใจได้ ฉะนั้นการเลือกเปลี่ยนแปลงทุกอย่างด้วยตัวเองเพื่อความสบายใจ จึงเป็นทางออกที่พวกเธอมักเลือกใช้มากกว่าการขอร้องให้อีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงครับ ข้อที่หก ไม่ขยันโพสต์ลงโซเชียล สาวมั่น พวกเธอจะไม่ค่อยอยากรู้เรื่องส่วนตัวของคนอื่นมากสักเท่าไหร่ แล้วพวกเธอก็ไม่ค่อยชอบให้ใครมาวุ่นวายกับเธอมากด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะเรื่องรักๆที่หลายคนมักมองว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามแบบสุดๆ ฉะนั้นหนุ่มๆไม่ต้องแปลกใจเลยครับ ถ้าเวลาออกเดทสาวเจ้าจะไม่ค่อยอัพอะไรลงโซเชียลมากมายนัก ไม่ใช่ว่าเธอไม่ยอมให้คุณมีตัวตนนะครับ พวกเธอเปิดเผยชัดเจนไม่ปิดบังอยู่แล้ว เพียงแต่การลงประกาศให้โลกรู้บ่อยๆ ว่าเธอคิดอะไรทำอะไร รู้สึกยังไงนั้น มันไม่ใช่สไตล์ของเธอก็เท่านั้นเองครับ ข้อที่เจ็ด ไม่โทษตัวเองถ้าความสัมพันธ์ต้องจบ ด้วยความที่เธอทุ่มเททำทุกอย่างด้วยความมั่นใจ ทำให้พวกเธอไม่มีอะไรติดค้างในใจต่อไป ถ้าความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องจบสิ้นลง เธอจะไม่พาตัวเองดำดิ่งลงสู่ห้วงแห่งความเศร้า ด้วยการแบกความรู้สึกทุกอย่างเอาไว้ แต่เธอจะปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไป โดยไม่โทษใคร หรือไม่ทำให้ตัวเองต้องเจ็บ ด้วยการหวนนึกถึงเรื่องแย่ๆอีก ฉะนั้นไม่ต้องตกใจ ถ้าเห็นพวกเธอยังคงลั้นลาได้ แม้จะเพิ่งผ่านเรื่องราวร้ายๆมา แต่ใช่ว่าตัดความสัมพันธ์แล้วจะไม่เสียใจนะครับ ก็แค่ไม่อยากแสดงออกมามากมายเท่านั้นเองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ เจ็ดสไตล์ความรักแบบสาวมั่น ที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่น่าเบื่อแน่นอน ความรักเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ และเมื่อเข้าใจแล้ว คุณจะอยู่ได้อย่างมีความสุขที่สุดครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ